อีพร มึงได้ข่าวอีหยังบ่ อัน ยายสมแหม ยายสมสิส่งลูกไปเรียนกรุงเทพพะนะ กูว่าเรียนไสก็บ่จบดอก ขนาดเรียนอยู่บ้านเฮามันยังตั้ง5 ปี 6 ปีมันยังบ่จบ คิดจังได๋สิส่งลูกไปเรียนกรุงเทพวะ เสียเงินเป่ากูว่าน่ะ
โอ้ยเจ้าก็อย่าเว้าพื้นเขาหลายเขาอาจจะกลับตนกลับโตแล้วก็ได้ มันอาจจะตั้งใจเรียนแล้วก็ได้เจ้าอย่าสะเว้าพื้นเขาหลาย
ฮึ บ่มีทาง ถ้าคนมันคิดบ่ดีทำบ่ดีคันมันซัวน่ะไปอยู่ไสมันก็ซัว กูว่ามันเรียนบ่จบดอกไปกรุงเทพก็ได้
เจ้าอย่าไปว่าให้มันหลายเว้าพื้นจั่งซี้ผู้อื่นจั่งซี้มันบ่ดีดอก
เอ้า เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ว่ากูเว้าพื้นเขาซั่นบ่
เจ้าก็สิเว้าพื้นเขาหั้นตั่ว แต่ว่าข้อยห้ามเจ้า
เว้าให้ฟังว่ากูเว้าพื้น
บ่ความ
คันบ่อยากฟังก็อุดหูไว้หาแนวมาอุดหูไว้
ข้อยแค่หวังดีกับเจ้าข้อยบ่อยากให้เว้าพื้นผู้อื่นมันบ่ดีกับตัวเจ้าเอง
กูเว้าพื้น คันเว้าขึ้นว่าแต่กูเว้าพื้นคน
เจ้าเว้าอีหลีบ่ล่ะ เจ้าเว้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้เจ้าก็เว้าพื้นผู้อื่นเดะล่ะเดี๋ยวนี้
มันใส่
เศร้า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 สุสิมาเว้าให้กันเฮ็ดหยัง สุเป็นหมู่กันดิ มามากินบักม่วงเพียเนี่ยมันสิแซ่บอ่ะ จะไปเว้าพื้นคนอยู่หิมากินกิน
โอ้สว่าเอ้า
กินอีกเลยอดจะมากินเอากินฉัน
แซ่บนี่แซ่บแซ่บ
บ่ให้กูเว้าพื้นคนกูกินก็ได้
กิน
คันเว้าขึ้นว่าแต่กูเว้าพื้นคน
ก็เว้าพื้นอีหลีเนาะ ลูกหลากลับมาแต่ตอนใดลูก
ข้อยกลับมาแต่โดนแล้วล่ะตั้งแต่เช้าๆพู้นน่ะ
คือบ่บอกแม่แม่สิได้ไปรับ
ข้อยบ่อยากบอกเจ้า ข้อยย้านเจ้าเมื่อย
เมื่อยแม่บ่เมื่อยแม่ไปรับลูกแม่แม่สิเมื่อยได้จั่งใด
บ่เป็นหยังครับ ผมก็อยากมาเซอร์ไพรส์แม่คือกัน
โอ้ยลูกแม่ก่อน โอ้ยแม่ดีใจลูกแม่ดีใจ แม่ดีใจลูก ลูกมาแล้วจ้ะ
เออแม่
อิหยังล่ะลูก
นี่
คือเว้าตื่นเต้นแท้แม่นหยัง
ข้อยซื้อยามังกรดำมาฝาก เห็นแม่จ่มปวดหลังปวดแอว ลุกนั่งบ่ค่อยสะดวก ข้อยก็เลยซื้ออันเนี่ยมาให้เจ้ากิน
มันดีบ่ล่ะลูก
ก็ดีแล้วเนาะแม่ มันเป็นยาที่คนเขากินทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเดะ กินแป๊บเดียวก็เซาแล้ว
โอ้ยแม่แฮ่งเจ็บหลังปวดเอวนี่ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อที่คิดฮอดัแม่โอ้ยแม่ดีใจดีใจแม่สิกินลองเบิ่งห่าแม่หายเจ็บหายปวดแม่ปวดมาแต่โดนๆพู้นเดะลูกปวดหลังปวดเอวแหม
คร บแม่ นี่ละกินบ่โดนเดี๋ยวก็เซาแล้วแม่
ครับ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 เดี๋ยวแม่ดีใจโอ้ยแม่สิกินลองเบิ่งเด้อลูกเด้อ
เออแม่
อิหยังล่ะลูก
แล้วก็ ข้อยมีนี่
อีหยังมาบอกให้แม่ตื่นเต้นแท้
นี่เลย
ว้าย
ใบปริญญาความสำเร็จก้าวแรกของข่อย
เนี่ยของลูกอ่ะป้าลูกแม่เก่งปานนี้ตินี่แม่ได้รับปริญญาพุ่นติลูกว้ายแม่ดีใจแม่ดีใจลูกแม่ดีใจโอ้ยลูกแม่มันมาเก่งกระโดดกระดับแท้นี่แม่
ก็สิเก่งตัวเนาะข่อยเป็นลูกเจ้าเด้
ว้ายเก่งเก่งลูกเก่งเก่งแม่ดีใจสุดๆเลยโอ้
เอา ยาย เจ้ามาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
โอ้ยกูว่าสิมาเก็บใบขามไปใส่ต้มไก่
เอา ลูกชายยายชูกลับมาแล้วตัวนั่นแหม ข้อยเห็นยายชูเลาเว้าให้ฟังว่าลูกชายเลาน่ะเรียนแค่3 ปีก็จบแล้ว แถมยังได้ทุนเรียนฟรีอีกต่างหาก อุ้ยจังแม่นเก่งเนาะลูกชายเพิ่นน่ะหน้าตาก็ดีพร้อม เออ แล้วลูกชายเจ้าล่ะ เรียนจบไป ข่อยคือบ่เห็นมันไปเรียนจักเทื่อเห็นมันย่างอยู่แต่นำบ้านนี่
ลูกกูล่ะมันบ่ดังไปโรงเรียนยากดอกมันเรียนทางออนไลน์ซุมื้อนี่
เอาติ
มันบ่ต้องไปโรงเรียนให้ยากดอก
เออ คันซั้นข่อยไปหายายชูจักคราวก่อนเด้อ
เออไปโลด ภาษาลูกเรียนจบส่ำนี้เหอะสิเป็นสิตายกูเอาเรื่องนี้ไปเว้าสู่อีพรฟังดีกว่า อีพร อีพร อีพร
กูได้ยินแล้วมีหยัง
อีพร มึงได้ยินข่าวบ่ ว่าลูกอีสู้น่ะมันมาจากกรุงเทพแล้วมันว่ามันเรียนจบแตะก่อนหมู่อีกพุ่นน่ะ
มันกลับมาแล้วบ่
กลับมาแล้วแต่กูว่าเด้อ มันเรียนจบมาตั้งสูงจะมาเฮ็ดนาซื่อๆนั่นล่ะกูว่า สู้ลูกกูก็บ่ได้ดอก ถ้าแม่ลูกกูเรียนจบกูบ่เห็นมาเฮ็ดนาจังซี่กูสิให้ไปเฮ็ดงานดีๆเฮ็ดงานห้องแอร์บ่ให้มาตากแดดตากลมคือลูกอีสู้ดอก เป็นหยังยายจันคือเว้าพื้นลูกเฮาจังซี่เฮาคือบ่เคยไปเว้าพื้นลูกเพิ่นจักเที่ย
โอ๊ย ยายจัน
เอ้า
ยายจันโอ๊ย
ไม่หยังไอ้พินไม่หยัง
โอ๊ย
ผู้ใดตาย
ลูกเจ้าลูกเจ้าลูกเจ้า
เอ้าลูกกูเป็นหยัง
โอ๊ย ลูกเจ้าถูกจับ
เอ้าลูกกูไปเฮ็ดหยังจังสิถูกจับ
ถูกจับอยู่โรงพักพู้นน่ะ
เอ้า
มันไปลักเงินเขาไปลักเงินผู้ใดบ่รู้อยู่ในหมู่บ้านหั่นน่ะเขาจับมันไปไว้โรงพักเดี๋ยวนี้
เอ้า มันอยู่โรงพักไสพากูไปหาลูกกูเดี๋ยวนี้
อุ้ยตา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 ย
โอ๊ยมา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 
โอ้
ไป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 เบิ่งไปเบิ่งอุ้ยมาสร้างเป็นคักแท้นี่
ย มันเป็นอีหยังมันเป็นอีหยัง กูก็ยังบ่เคยบอกเคยสอนมึงว่าให้มึงไปหาลักหาจกของคน กูก็สมัครคือยัง กูสิด่ามึงคำใดดีวะ กูก็คือบ่เคยบอกเคยสอนว่าให้มึงเป็นคนซัว มึงเป็นหยังสมัครคือยังซัวแท้มึงเป็นคนดีคือยังลูกบ้านลูกเมืองเขาบ่ได้บ่ มึงหูบ่ว่ากูอายคนซ้ำไหนเนี่ยมึงไปเฮ็ดซัวมาแบบเนี่ย ปัดโธ่ กูอุตส่าห์ว่าลูกกูนี่ดี มึงเฮ็ดหยังน่ะมึงบ่ย่านกูอยากอายคนบ่ เว้ามากูสมัยอยากอายคนคักแท้ เรียนกับบ่ทันจบแต่ละมื้อละเว้นเนี่ยหาแต่เรื่องมาให้กู มึงคิดว่ากูมีความสุขตีอยู่กับมึงซุมื้อนี่น่ะ กูหาความสุขบ่ได้เลยย้อนกูมีลูกซัวๆคือมึง
นาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ
เกินมึงน่ะเกิน หมดคำสิเว้า ตกลงกูถามมึง มึงไปลักเงินมาเฮ็ดหยังก่อนมึงไปลักเงินเขาเจ้ามาเฮ็ดหยัง ก็สั่นกูตีมึงตายคามือเดี๋ยวนี้ล่ะ
ก็ข้อยเห็นแม่บ่สำบาย ก็อยากได้เงินไปซื้อยา มาให้แม่ แต่บ่รู้สิหาเงินมาแต่ไส ก็เลยไปลักเงินเขาเจ้านั่นล่ะ
ล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้
ก็บ่อยากเห็นแม่เจ็บแม่ปวดเนาะ
แม่นจังซั่นติลูก
เถียงแต่พ่อขาดแม่
แม่บ่คิดว่าลูกสิห่วงแม่ปานนี้ ก็ซั่นแม่ก็บ่ว่าหลาแล้ว
สม
หลาเฮ็ดเพื่อแม่
ฮอดเด้แม่อยู่หมองใดลูกอยากตอบแท
ถึงแม่สิเจ็บสิปวด แม่ก็ทนได้ ว่าแต่หลาอย่าไปหาลักหาโจกเพิ่นอีกเด้อลูกเด้อ
นพระคุณ
ครับแม่
บัดที่แท้มันไปลักเงินมาบัดนี้มันไปซื้อยาให้แม่มันนี่ตัวนี้เนาะเป็นตาเหลือโตนเนาะเอานี่อันนี้ยายยาแมงกรดำ
มึงให้กูติสู้ให้ ขอบใจหลายๆเด้อขนาดกูบ่ดีกับมึง กูเอาแต่เรื่องมึงไปเว้าพื้น มึงก็ยังบ่สั่งกูอยู่
บ่เป็นหยัง บ่เครียดบ่ขมให้กันดอก
บักหลากะ ที่หลังก็อย่าไป
อืม
ลักเพิ่นเด้อลูกเด้อ
คิดใหม่ทำใหม่
เฮ็ดโตให้ดีเด้อ ขนาดเฮาเป็นจังซี่เพิ่นยังบ่สั่งเฮาลูกเพิ่นยังฮักเฮาอยู่
เออแม่ให้กำลังใจคิดดีทำดีฮักแม่เด้อลูกเด้อ
ฮักแม่เด้อลูก
ตั้งมกตั้งใจใหม่เป็นคนดี
อย่าไปลักเพิ่นอีกมันบ่ดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่กี้ตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วยขาดแม่มื้อนี้ลูกผัดอยากเฮ็ดนำ